เปิดข้อความแบรนด์ดังแถลงอีกครั้งหลังปลดฟ้าผ่าโอม ภวัต แบรนด์ดังแถลงอีกหลังปลดฟ้าผ่าจากประเด็นที่โอม ภวัต จิตสว่างดี เจอประเด็นดราม่าพฤติกรรมในอดีตตอนเด็กทำให้แบรนด์ที่ตนเป็นพรีเซนเตอร์ออกเอกสารยุติบทบาทการทำหน้าที่จนกลายเป็นเรื่องราวสุดฮือฮาโดยหนุ่มโอมเปิดใจ เรื่องถูกปลดตอนนี้เป็นเรื่องของคดีที่ทางค่ายให้ทนายดูแลเรื่องทุกอย่าง ให้ทางค่ายจัดการทางค่ายไม่เคยนิ่งเฉยเรียกเข้าไปสอบถามเรื่องราวทั้งหมดและกล่าวตักเตือนไปแล้ว ล่าสุดทางแบรนด์ดังได้ออกหนังสือแถลงอีกครั้งผ่านทวิตเตอร์ @YugoNutrition บอกว่าบริษัท ยูโก้ นูทริชั่น จำกัดขอชี้แจงเพิ่มเติม กรณีที่ทางบริษัทได้ประกาศยุติบทบาทพรีเซนเตอร์ของคุณโอม ภวัต จิตสว่างดี ศิลปินในสังกัดบริษัท GMM TV จำกัดเมื่อวันที่ 12 เมษายน 2566 ที่ผ่านมาเพื่อยืนยันในเจตนารมณ์ของบริษัทที่ให้ความสำคัญกับความรัก คุณค่าความเท่าเทียม ศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ และความรับผิดชอบต่อสังคม โดยมิได้มีเจตนาจะทำให้เกิดความเสียหายต่อผู้หนึ่งผู้ใด หรือองค์กรใดดังนั้น การยุติบทบาทพรีเซนเตอร์ของศิลปินจึงเป็นสิทธิชอบธรรมตามกฎหมายเพราะบริษัทได้จ่ายค่าพรีเซนเตอร์เต็มจำนวนไปแล้วตั้งแต่เริ่มสัญญา ทั้งนี้นับจากการเริ่มสัญญาร่วมงานกัน ตั้งแต่เดือนกรกฎาคม 2565 จนกระทั่งได้มีประเด็นในสื่อสาธารณะที่ไม่เป็นผลดีต่อทุกฝ่าย ตั้งแต่เดือนมกราคม 2566 กระทบตัวศิลปินและบริษัท GMM TV จำกัด จนส่งผลลบอย่างรุนแรงต่อภาพลักษณ์ของบริษัท ยูโก้ นูทริชั่น จำกัด ทำให้ไม่สามารถใช้ภาพของพรีเซนเตอร์มาได้ตลอด 4 เดือน ตามเงื่อนไขที่ได้ตกลงไว้ในสัญญาบริษัท จึงตัดสินใจยุติบทบาทพรีเซนเตอร์และข้อเท็จจริงปรากฏว่าบริษัท GMM TV จำกัด ไม่ได้ให้ความสำคัญในการมองหาทางออกร่วมกันในการแก้ปัญหาที่เป็นประโยชน์ต่อความสำคัญและจุดยืนของบริษัท ยูโก้ นูทริชั่น จำกัดในฐานะเป็นผู้ว่าจ้าง บริษัท ยูโก้ นูทริชั่น จำกัด คาดหวังว่าจะสามารถดำเนินการแก้ไขปัญหาดังกล่าวให้ลุล่วงไปได้ บนพื้นฐานของความสุจริตใจ ยึดต่อประชาชนประโยชน์ส่วนรวมของสังคม การปลุกพลังเยาวชนให้ตระหนักในคุณค่าความเป็นมนุษย์ และความเท่าเทียมกันนอกเหนือจากผลประโยชน์ทางตัวเลขและธุรกิจ